สวัสดีครับผมก็จะมาสอนการกดไลค์คนไทยของตัว Facebook เนาะก็ใครที่ครับทำการตลาดออนไลน์นะเป็นการขายของครับแบบนี้นะหรือเป็นการโพสต์อะไรก็ได้นะที่เราโพสต์ใน Facebook ครับแล้วก็ก่อนที่เราจะปั๊มเราก็มาดูที่ตัวโพสต์เนาะว่าได้เปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่าเนาะต้องเขียนว่าสาธารณะแบบนี้ครับแล้วก็เปิดให้กดไลค์แบบนี้ทุกคนนะก็สามารถปั๊มได้เลยนะครับแล้วก็มาดูตรงเวลาตรงนี้แล้วก็คลิกตรงเวลานะผมก็ขออนุญาตปั๊มของเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะวิธีนี้ก็เป็นวิธีใหม่ครับโดยที่เราไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มนะเพียงแค่เราใช้ลิงก์ในการปั๊มก็สามารถปั๊มได้เลยครับ เราคัดลอกมาอย่างนี้เออพอเรากดตรงที่เวลานะก็จะได้ลิงก์ตัวนี้มาแล้วก็กดคัดลอกตัวนี้เข้ามานะหากเพื่อนๆต้องการทำในมือถือนะก็สามารถกดออกอ่ากดแชร์นะจุดสับจุดตรงนี้แล้วก็กดแชร์ครับหรือว่าจะกดแชร์ตรงนี้นะแต่ Android กับอ่า Android กับ iOS จะไม่เหมือนกันนะ iOS ก็กดแชร์ครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะแต่ถ้าเป็น Android ก็กดจุดสับจุดแล้วก็คัดลอกลิงก์ครับถ้าทำในคอมก็กดที่เวลาตรงนี้เนาะก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูครับตัวนี้ก็สังเกตว่ามีคนกดไลค์แค่ ยี่สิบสอง คนเนาะอยากจะเพิ่มยอดไลค์ครับแล้วก็เป็นยอดไลค์คนไทยแท้เนาะมีตัวตนนะครับเพิ่มเกิดเพื่อเปิดการเผยแพร่โพสต์เนาะก็สามารถทำได้ไงเนาะแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับ เค เอ็ม เอ็ม ครับก็จะเป็นเว็บไซต์แบบการเพิ่มยอดต่างๆเนาะใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่มีสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ครับอ่าเพื่อนๆกดมาแล้วเพื่อนๆก็กรอกชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับสมัครครับสองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเนาะแล้วส่วนนี้ผมก็เป็นสมาชิกกับตัวไซต์ด้วยแล้วก็มากรอกชื่อใช้งานครับแล้วก็ password หรือว่ารหัสผ่านที่สมัครเมื่อกี้ทีนี้ก็กดลงชื่อใช้งานไปครับโอเคตอนนี้ก็เป็นการลงชื่อใช้งานเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ครับเรียบร้อยก็มาดูที่คำว่าหมวดหมู่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆครับก็จะมีในส่วนของตัว Facebook นะครับ YouTube นะครับ Instagram ครับ TikTok อะไรมากมายนะแล้วก็จะเลือกไปที่การกดถูกใจครับไลค์คนไทยนะก็เขียนว่าจะมีครับถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้มือตนเนาะที่เข้ามาแล้วก็จะบริการตรงนี้ครับก็จะเป็นบริการต่างๆนะของคนไทยทั้งหมดนะก็จะเป็นการกดไลค์ธรรมดาแล้วก็กดไลค์อีโมจิก็สามารถเลือกอีโมจิที่ต้องการได้ด้วยนะแต่นี้ผมจะมาสอนของคนไทยธรรมดาก็มาครับตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเราเนาะคือลิงก์ของโพสต์ตัวนี้แล้วก็กดวางลงได้เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณในการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบและสูงสุดที่ สองพัน ต่อโพสต์เองนะแล้วก็จะใส่สักประมาณห้าสิบไลค์นะครับตัวนี้แล้วก็กดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะตัวนี้ก็หากเพื่อนซื้อสำเร็จเรียบร้อยก็จะได้ใบเสร็จครับเป็นสีเขียวๆนี้แล้วก็เห็นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็รอยอดละขึ้นได้เลยนะก็ประมาณ สี่ห้า ทีครับตัวนี้แล้วก็จะทำงานปั๊มให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะก็คือไลค์คนไทยนะครับจำนวนห้าสิบอ่าไลค์ครับเข้ากันที่สามสิบบาทครับก็รอยอดละขึ้นสักครู่เนาะแล้วก็รอยอดละขึ้นครับเรามาสอนการเติมเงินกันก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการใช้งานก็กดการเติมเงินเข้าไปในส่วนของตัวนี้ครับโดยจะเป็นช่องทางการเติมเงินตรงไซต์เคบิวตรงๆเนาะก็จะมีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet อังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นการเติมเงินต่างประเทศพวกเหรียญบิตคอยน์ครับสกุลเงินดิจิตอลต่างๆอะไรพวกนี้ก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันครับตัวนี้ก็จะเป็น ไล่ต่างๆทั้งหมดครับก็สามารถมาดูแล้วก็มาทำการเติมเงินได้เลยครับเนาะแต่ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนนะครับก็คลิกเข้ามาการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะก็จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนโดยตรงจากตัวเว็บไซต์นั่นเองครับเพื่อนๆก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะไปให้เพื่อนสมัครได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นครับอัตราการจ่ายนะคือหนึ่งร้อยบาทครับขั้นต่ำนะก็คือค่าแนะนำคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ก็เป็นรายต่างๆที่เพื่อนๆทำการไปแนะนำนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่อยากเป็นเจ้าของเว็บไซต์ปั้มไลค์แบบนี้นะก็คลิกคำว่าการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ตรงนี้ครับก็จะเป็นการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์จากตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม โดยตรงเนาะในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนครับตัวนี้ก็จะเป็นครับวิธีการใช้งานครับระบบในการเช่าต่างๆก็สามารถอ่านก่อนเปิดได้เลยครับผม ก็กลับมาดูตรงนี้ครับว่ายอดไลค์เราขึ้นยังครับจากของเดิมยี่สิบสองไลค์ก็สามารถกด refresh ดูได้นะครับ อ่าสังเกตว่าตัวนี้ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยครับเนาะก็จะเป็นไลค์คนไทยครับที่เข้ามานั่นเองนะตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะครับจากเดิมยี่สิบสองไลค์ตัวนี้ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยเนาะนี่ก็จะเป็นคนไทยแท้มีตนนะครับเฟซคนไทยนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นเฟซคนไทยนะแล้วก็ยังลง story อัปเดตเฟซบุ๊กปกตินะเนียนๆแน่นอนครับเพราะว่าเป็นคนไทยแท้แล้วก็มีตัวนะใช่ account ต่างชาติชาวต่างชาติแน่นอนนะนี่ครับแล้วก็ยังเล่นเฟซปกตินะก็ใครที่เอาไปเปิดการมองเห็นของโค้ดนะครับหรือว่าอยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวโค้ดผมก็แนะนำเป็นตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะแล้วก็สามารถมาทำตามผมได้เลยในการปั้มไลค์คนไทยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม